กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ย ป้า พระเจ้าเลี้ยงงัวอีก เป็นบ่อนเดินคักเนาะนี่เนาะ
สวัสดีอีกรอบน้อง
สุเพิ่นหิวข้าวพี่น้องเอ้ยกินกินพากันกินข้าว กินข้าวพี่น้องเอ้ยกินข้าวตำมะคุ่ง
โอ้ยหลัง บอกไปหน่อยที่
อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยตำมะคุ่ง กับปิ้งจิ้นหลอดเนาะ
เอามากินยังคือบอกว่า
กิน
ไปเอา เอาลูกเอามาปะ
กินอีเลย ไผเกลือเป็ดมื้อเช้านี่
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกำลังค่ะกำลังว่า
น้องกิ๊กกี้เกือบไป คือใส่นั่น จะหอมมาเรื่อย
จะได้ใส่ห้องไปเลย
มัน
พอเพิ่นบ่มักคำใบเลื่อย
มันกลิ่น
เอิ้นห้องไปเรื่อยบ่
<laughs>
มันบ่แซ่บเนาะ
มันหอมผู้มักก็มักผู้บ่มักก็บ่มัก
มันเป็นกลิ่นนะแต่ปันลาบ
เขาเอิ้นผักอะหยังก็สะระแหน่บ่
กินคล้ายๆตำมั่ว
มันบ่แมนหอม หอมใบเลื่อย
อืม
หอมยัง
เขาเอิ้นห้องไปเรื่อย
ตำมั่วเขาก็ใส่
ป้าข้าวกำลังฮอดบ้านเฮาเอิ้นห้อง
เจ้าหอมยัง
คักขนาดยังวะ
กินข้าวมันอิ่มก่อนมื้อนี้กินให้มันอิ่มก่อนพี่น้อง
ข้าวกำลังฮอด
มากินกิน
ไปหิวข้าวบ่
หิวข้าว
ถ้าเขาฮอดมันจะผัก
อืม
ไผ่ดำ
ซื้อ
คือหนาวห้องหมอ
บ่ผ่านเลย
เอา
บ่พาอยู่
แม่น้องอันนี้ตาม
บ่อื
น้องบ่ได้กินเลย
ม
ใช้เสียตังค์
บ่ผ่านนี่
อือ
ใช้เสีย
ยังบ่ได้กินเลยแม่ใหญ่เป็นเมื่อยก่อน
บ่มาแต่คำว่านนี่บ่รู้ว่าแนวใด
กินหาไปกินเมื่อคืนนี่ทั้งมันสิคลายเครื่องก็ยังแซ่บได้
แต่คำว่า
อืมอืม
มีอันนี้ตำมาแซ่บ
ตั้งแต่บ่ได้กิน
มันคือแบบว่าบ้านนอกต่ำ
เพิ่นเฮาสิชิมเบิ่งแล้วเฮาสิตำมาให้กินเด้อ
มันคือในเมืองต่ำ รถมันนะ
บ่แซ่บ มันบ่ผ่านอันนี้
เอาซิมเองแล้วกินเผ็ดก็ได้แล้วไปซิม
เออแม่น
เอาพอแล้วพอแล้วก็พอ
พอชั่น
เพราะ คนตำนะ
อืม อืม
เอาซิมเอง
ไม่ทำอะไรมากินแบบนี้เลย
โอ้ยจะสิปรุง
ลืมห้องแล้วก็กินข้าว
คุณลูก
มาเด้อกินข้าวเด้อกินข้าว
กินข้าวเนาะ
<laughs> เอิ้นเขาเจ้ากินข้าวนำพี่น้องเอ้ย ไอ้คิวนั่นได้กันทั้งนั้นอันมาเข้าสโลมตอนนั้นก็ทั้งนั้นบ่อนเดียวกันอยู่
เป็นวิธี
ไอ้คิว
ของคนลาวแบบนี้
เออกินข้าว
ก็ห้องคนกินข้าว
แม่นเอิ้นกันกินข้าวอะ
ต้องกินอะไรเด้อ กินอะไรก็กินมามาน้องกัน
แม่นข้าวเฮาก็ติบบักใหญ่เนาะ บ่ย้านเบิด
แบบว่าย่างผ่านเพื่อนก็ต้องเอิ้นกินข้าวประมาณนี้นะท่านผู้ชม
แม่น
บ่ห้องมันพิษ
เนาะอ้าปากกว้างก็บ่ได้ตอนนี้คือสัตว์ปากปากแตก
เป็นหยัง
เราตังเนาะ
ปากแตก
ผู้บ่าวหลักจับในห้องน้ำ
อือฮึผู้นี้ผู้บ่าวรักกลุ่มผู้นี้ผู้บ่าวรักจัดป้า
เป็นอะหยังก็บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่าซุปพี่ไก่
โซพี่ไก่ มา
ก็ ชื่อก็สิบ่สุภาพแหน่พี่น้องเพิ่นเอิ้นตามนี้เนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่า
กินเผ็ดไก่บ่ได้นะแซ่บ
ตอนนี้เป็นหยังคือมานั่งกินเบิดทุกคน เพราะว่าบาต้นกล้าเพิ่นนั่งเขา
ไม่อย่างจื้อ
ปลาต้นกล้าเพิ่นกินมาแล้วกับลูกเพิ่น กินกับปิ้งปลาดุกพันธุ์เพิ่นเลี้ยงแล้ว
อืมเป็นหมากแล้วปลาดุกพันธุ์
บ่มีหยังกิน
บ่มัน
บ่มีหยังกิน
บ่หมักปิ้งมัน
เพิ่นตักเอาในอ่าง
บ่ปิ้งมา มาให้กินน่ะอืม
เฮาก็กินก็บ่ลงกินบ่แซ่บ
แม่
กินเบิดทางน้อยเดียวเนาะ
อืม
มาคิดนำแม่ใหญ่จื้นก็จนได้มาพี่แต่กี้ว่าสิเมื่อทางบ้านโอ๊ยบ่ว่าบ่เมื่อก็จ้างว่า ขึ้นมาเบิ่งซะก่อน
เลยมาพี่ก่อน
เขาแล้วเขาก็เมื่อยนะตี
เออ
ร่อนปักศอกสอง
อืม
เขาในเมืองเจ้ากับเมือง เช้าเที่ยงแลงอะติ
ทำภาพ
แรงมาอีเด้อแรง ให้หิวบ่ได้เด้อ
อือ
มาพุ่งเฮาก็ตำมาแหน่บ่สิบ่ซื้อได้มาแรงนี่ตำมา
กินมันอิ่มๆก่อน
อืม
ดูลายเมื่อสามเมื่อ
ตำมาหุ่งเด้อ
เดี๋ยวเฮาสิตำมาดอกเฮาสิตำดอกแมลง
บ่เท่าแม่น้องอันนี้ตำ
เออแม่น้องอันนี้ตำก็ได้
ครับกินได้คือมัน หน้าว่ามีใต้ยังปลูก
เอามากินสิ
ไม่ใช่ต้มได้ก็ได้
ฮะ
มันมีไข่มันมา
แล้วมันจะไม่น้ำเมื่อ เดี๋ยว น้องน้ำ
มื้ออยู่มื้อหนึ่ง
อืม
ยับยาม
บักคิ้วก็งำบ่วง
ฮะ
ไม่ต้องจัดงาน
ฮะ
บ่จักมื้อเมื่อพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่ามื้อใด
ตอนกินน้
แม่น
เพิ่นแม่ใหญ่ตื่นดีขึ้นค่ะ บ่วิ่งบ่เวียน
เพิ่นนั่น
บ่เมื่อยแล้ว
เบิ่งอาการติดตามอาการเพิ่นไปนำกันเด้อบ่าลุงเด้อ ให้กำลังใจเข้ามาแหน่เด้อ อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้เนาะ
อ่า
ทุกกำลังใจขอขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อที่คอยให้กำลังใจครอบครัวแม่ใหญ่จื้น
หลายๆเด้อ
ขอขอบคุณ หลายๆเด้ออย่างสูงสุดป้าลุงเอ้ย
หมอใหญ่ หมอผู้ชาย
ขอบคุณหลายๆ
หมอใหญ่จมมาสุ
ต้มอาหารก่อน
บ้านเฮานั้น แล้วห้ามบ่สังเกตไหมให้กินหมูก็ได้แล้วดอย
ว่านั่นน่ะ กินหมูได้บ่
ซื้อหมูมาจาก2-3คำอยากให้เรากินแบบน้ำร้อน
ำบ่ต้องซื้อ
สดน้ำสดหยัง
เป็นต้มก็ได้มีแห้งคือกันไหน
ก็ต้องเอา
ต้มปลา
ก็ต้องเอาตัวมัน
ต้มปลาใส่ซีอิ๊วจักหน่อย
คนมันขาดเนี่ยมันก็เมื่อย บ่ปลาเรากินอยู่บ่ได้นี่กับปลา
เอาเป็นหมูบ่
นี่จะคือหมูสับหน้าต้ม
หมูบดเนาะเออๆๆเอาแบบนี้เอาเฮาว่าเออลง
นั่นแหละ เอานั่นแหละ
เฮ็ดหมูบดจักหน่อยนะเป็นก้อนซะโปรเมอร์
แม่นแม่นเฮ็ดเออเออแม่นต้มจืดเอาใส่สดอันนั้นก็แซ่บแล้วแล้วก็ผัก
นี่เออๆต้มจืดเออได้ๆแม่น
ผักกาดขาว
แล้วก็ไข่อย่าลืมต้มไข่มานำ
อืม อืม
ใส่ไข่ก็ได้
อืม
ว่านะบ่ต้มไข่
แม่น
ต้มมาโลดจัก3-4หน่วย
มาเพราะ บ่ไข่น่ะบ่ต้องต้มมาก็อย่า
เฮ็ดแนวใด
มื้อน่ะต้ม
อืม
มื้อน่ะกินไข่ไปสองฟอง
คือมาเบิ่งแล้วก็มา
อืม
สี่หา
ตอน เลิกมาแล้วก็อยาก
ต้มมันก็บ่เสียได้ซะนี่ต้มมาไว้
เลิกมาแล้วก็อยากได้
กันดีก็ว่า
มันบ่มากิน
อืม
ไผอยากก็กินแบบนี้นะ
เลิกมาก็อยากอีกต้มมาเลย
ข้าวนะหุงมาอีก
อืมๆเดี๋ยวเอิ้นขาดหยังแล้วซุมเจ้าแชตนะนำเฮาตำลังก็ได้เด้อเดี๋ยวเฮาสิเกียมมันย้านมันลืมหั้นเด้
เป็นเอาข้าวเหนียวมากิน ข้าวนะหุงมาให้เราอีกเด้อ
อามา อามานะกะประมาณ
กินได้ประมาณคาบหนึ่งก็เบิดแล้ว
สองคาบประมาณสองคาบยามแลง
อืม
ว่าดึกแล้วก็กินแหละ
เกียมพากันเว้าพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ายังมาเช้ายันซุมโตส่งบ่ทันนะเด้
เกียมกับข้าวกับน้ำไว้บัดมามันก็เนาะ
ซุมโตส่งบ่ทันเรากินข้าวแต่เช้า
พอดีมื้อเราก็สิเกียมไว้ว่าซั่นซะ
เห็นบ่ในสามเถื่อนแล้วเรากินข้าวนะคือเฮาก็กิน
อืมเอาสามเถอะ
เราจั่งบ่เมื่อยก็ดีแล้วว่าเรากินข้าวได้
เข้าได้ให้
อืม
แม่น
เรากินข้าวจ้าวได้เนาะ
ต้มปลาก็สดจนเบิดเนาะ
เราแซ่บว่าซั่นอยากกินไข่
นับแต่ยังก็ต้มปลาก็ต้องใส่หัวข่าเนาะพี่น้องใส่ข่า
โอ
ข่าอ่อน้เด้อ
กับข่าก็แซ่บข่า
เอา
อาๆ
อ่อนข่าอ่อน
อ่อนๆน่ะมา
อา
ก็แซ่บ
ใส่แล้วจังอยากกินข่าอ่อน
อา
คันข่าแก่ย่านแล้วหยาบแล้วยามันบ่ย่อย
เออ
เน้นอาหารอีแม่
อืม
จุ่มห้าส้มตำก็ได้
อย่าลืมผลไม้รวมเข้ามานำ
ส้มตำทอดหมูสี่หาตอนก็อิ่ม
เออ แม่น
เราตอนมากินหมูนะ ใช้ทอดมันกินแล้วเหรอ
เออเกี๊ยวทอดหมู
อืมได้แล้ว
เสี่ยวบ่เอาพอเสือสิตายแล้ว
<laughs>
เสือสิตายแล้วทอดหมูให้กินหน่อย
<laughs>
เผื่อแล้วสุดท้ายกันเลย
แต่เมื่อวานนี่เนี่ยจะกินทอดหมูนั่นแต่เมื่อวานเนี่ยแต่ว่าบ่ได้กินเลย
อืม
ไปเลยว่า
ไปเลยๆคือรถไฟองค์ จนบ่ได้หยุดอยู่เรือนเลยแม่ใหญ่เจินพาไป
กระเพาะขึ้นก็สิตายเมื่อคืนนี่พี่น้อง
ส้มตำมันบ่เปรี้ยว มันเปรี้ยวใจเซ่
แต่เข้มเนาะค่ะว่าเข้ม
กินแบบเปรี้ยว
แล้วรสมันแบบไหนอัน
ๆเขาเน้นปลาแดก
บ่
รสหวานอะ
ปรุง
ก็ได้บ่จังมี
เป็นน้ำใสหอมใบเลื่อยจักเป็นโรคแบบใดเลย
มันกินแล้วมันที่
อืม
ก็คือลูกบ่าวดาว ลูกละอะไร ไอ้หยัง
เขาสิบ่ไล่ตาบ่พอกมันไปจับมันจับ
เป็นหยัง
หึ
ลูกบ่าวดาวเราผัวมันเป็นปี
บ่ไล่ตาบ่
อืม
ลูกบ่าวดาว ดาวกับ ดาวน้องละพก
บ่แม่น ดำกว่านี้
บอก
<chuckles> คล้ายๆเนาะ
คือ ทุกละเอา
อาของคนละโลเล่ๆแล้วเอ้ย
อย่าเลยกี้
เอาจอไม่ได้
เอาจอบมาลูก
เจาะกันอันนี้ร้อยเจาะที่ว่าใส่น้ำยังไงดิ
ส่งกันหน่อยเสือกันหน่อยเฮ้ย
ส่งคือว่าเต็งเอาหายก็บ่ได้เอิ้นส่งยิน
เบิดแล้วเขาบหนุ่ม
เอาแหละปะลุงคลิปนี้น้องคำก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากเบิ่งฝากชมต่อไปพี่น้องเอ้ยฝากเป็นกำลังใจเข้ามาแหน่เด้อ FC ใหม่กับ FC เก่าเนาะขอขอบคุณล่วงหน้าเด้อ ที่เข้ามาให้ทุกกำลังใจเนาะ ม่านก็เพื่อสิฮอดปะลุงเอ้ย <laughs> ทางโอ้บ่จักสิเว้า นี่ก็สิบ่เมื่อยอีกแล้วบัดนี้นะสิลงพู้นแหละมาหาน้องน้องเสือน้องอาเนยอยู่บ้านพู้นแหละหาพ่อใหญ่จ้อย อยู่เรือนพู้นแหละ
ได้คนเฮ็ดกินให้แม่ยายจื้ออะไรพี่น้องเอ้ยบัดนี้สบาย่ใจแน่มีแต่แม่เนยแหละเพิ่นบ่ค่อยว่า
แม น แม่น
เดียวอยู่กับเสือ